จิตวิญญาณอาสา วันนี้พระพุทธเจ้าจะประกาศหาอาสาสมัคร ท่านโพเชตอบ อาสาสมัครเพื่อไปเผยแผ่หลักธรรมของพระองค์ใช่ไหมครับ ผมเดาด้วยความคิด เรื่องการเผยแผ่นั้นคือหน้าที่ของภิกษุ หรือผู้ที่สามารถเข้าถึงการเป็นพุทธะอยู่แล้ว แต่ในค่ำคืนนี้พระองค์จะขออาสาสมัครไปทำอะไรที่มากกว่านั้น ไปทำอะไรหรือครับ ผมถาม เขาจะขออาสาสมัครไปบอกหลักการนี้ให้กับคนในโลกอนาคต โดยจะต้องเดินทางข้ามกาลเวลาไปอีก สองพันห้าร้อย กว่าปี เขาตอบ ว้าว มหัศจรรย์แท้ มีการเดินทางข้ามกาลเวลาแบบนี้ด้วยหรือครับ ผมถาม มีสิ นี่คือปรากฏการณ์การขออาสาสมัครทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่ที่สุด เท่าที่เคยมีมาด้วย ท่านโพเชตอบ น่าตื่นเต้นจัง และทำไมต้องมีอาสาสมัครไปทำอย่างนั้น และทำไมถึงเป็นครั้งใหญ่ที่สุดด้วยครับ ผมถาม ในอดีตพระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องเป็นอาสาสมัครแบบนี้มาก่อน ซึ่งเขาจะต้องเคยเป็นผู้ที่เข้าถึงการเป็นพุทธะมาแล้วในภพชาติใดภพชาติหนึ่ง ในยุคใดยุคหนึ่ง ซึ่งในแต่ละยุคก็จะมีเหตุผลที่ทำให้ต้องมีมหาบุรุษมาเกิดแตกต่างกัน แต่จะมีเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ ทุกคนจะสามารถเข้าถึงสัจธรรมสูงสุด และคนคนนั้นจะต้องเสียสละตนเองลงไปเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่าจะถึงเวลาที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งยุคที่เขามาเกิดนั้น ระดับพลังงานมวลรวมของคนบนโลกณเวลานั้นมักจะตกต่ำ ดังนั้นมหาบุรุษรุ่นพี่ที่เล็งเห็นว่าอนาคตจะเกิดขึ้นแบบนั้น จึงประกาศหาอาสาสมัครเพื่อที่จะเดินทางข้ามกาลเวลาไปสร้างความเข้าใจให้กับผู้คนในอนาคต เพราะมหาบุรุษแต่ละคนจะมีญาณหยั่งรู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น และเกิดขึ้นเมื่อไร เขาจึงวางแผนล่วงหน้าที่จะส่งคนไปปฏิบัติหน้าที่ในเวลานั้นๆ และวันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าจะเปิดรับอาสาสมัครที่ไปเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนในยุคแห่งความมืดที่จะเกิดขึ้นในอีก สองพันห้าร้อย ปีข้างหน้า โดยปกติผู้ที่อาสาไปทำงานลักษณะนี้จะมีเพียงยุคละหนึ่งคนเท่านั้น อย่างพระพุทธเจ้าของเธอก็อาสามาแค่คนเดียวในช่วงเวลานั้น เนื่องจากการกระทำเช่นนี้จะต้องอาศัยความเสียสละอย่างมาก คือการยอมให้ตนเองต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายร้อยหลายพันชาติ เมื่อรอเวลาให้ถึงวันนั้น ทั้งๆที่ตนเองสามารถพ้นจากสภาวะนั้นได้แล้ว และเนื่องจากมีหลายสิ่งหลายอย่างมาประจวบเหมาะ เพราะในช่วงเวลาที่เธออาสามาทำภารกิจครั้งนี้ อย่างที่ฉันได้บอกเธอไปตั้งแต่แรกแล้วว่า เวลานี้จะมีความเสื่อมอย่างที่สุดในทุกๆด้าน ทั้งด้านสังคม ด้านสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านศีลธรรม หรือด้านจิตใจ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ประดิษฐกรรมทางเทคโนโลยีกำลังบ่อนทำลายโลกในอัตราเร่ง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน มีวัตถุมีอาวุธมหาปลัยที่พร้อมจะระเบิดโลกให้กลายเป็นจุณได้ภายในพริบตา ผู้คนมีสภาวะอารมณ์ที่วิปริตแปรปรวน อันส่งผลไปถึงทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวให้วิปริตตามไปด้วย ในขณะเดียวกัน เอกภพของเธอก็อยู่ในช่วงการเดินทางเข้าสู่โซนสว่าง ซึ่งเป็นสภาวะที่เอกภพจำเป็นจะต้องมีการยกระดับทางพลังงานใหม่ทั้งหมด และแน่นอน ตัวโลกก็จะต้องเข้าสู่รหัสการปรับค่าสนามพลังงานใหม่ไปด้วย พระพุทธเจ้ารู้เรื่องนี้ดี จึงตั้งใจร้องขอให้พวกเธอไปทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ เพราะมันคือการปรับระบบครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นับตั้งแต่มีการถือกำเนิดโลก กำเนิดจักรวาลมาเลยทีเดียว เอาละ ต่อไปนี้คือความหมายที่สองจากคำถามที่ฉันค้างเธอไว้เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าโพธิสัตว์ที่ว่าทำไมภาพของโพธิสัตว์ถึงเป็นผู้หญิงหรือเป็นโพธิสัตว์พันมือเธอจะได้รับคำตอบผ่านประสบการณ์ของเธอนับจากนี้เป็นต้นไปท่านโพเชชี้ชวนแสดงว่าโพธิสัตว์กวนอิมและโพธิสัตว์พันมือมีอยู่จริงอย่างนั้นหรือครับว้าวผมชักจะอยากเห็นภาพของเขาแล้วสิผมพูดจริงหรือไม่จริงเธอก็ไปดูและพิสูจน์มันด้วยตนเองเถิดท่านโพเชพูด ทันทีที่คณะของอาชิตะไปถึงวัดบุปผารามขณะที่มีการนั่งล้อมวงประชุมกันอยู่เขาก็ล้วงเอาถ้วยดินเผาขนาดเล็กที่บรรจุไข่ขี้ผึ้งออกมาจากย่ามและนำไปต่อไฟกับผู้ที่นั่งอยู่ก่อนจากนั้นแต่ละคนก็กระจายกันไปนั่งตามจุดต่างๆที่ยังว่างอยู่อาชิตะนั่งลงในท่าขัดสมาธิแล้วหลับตากำหนดจิตให้ปลอดโปร่งเบาสบายจากมุมของอาชิตะที่เห็นในขณะนี้ทั้งๆที่เห็นภาพของทุกคนกำลังนั่งในท่าขัดสมาธินิ่งสงบโดยมีดวงไฟเล็กๆอยู่ตรงหน้าล้อมเป็นวงขนาดใหญ่ท่ามกลางความเงียบสงัดของคืนวันเพ็ญซึ่งเป็นมุมมองที่ไม่อาจจะแยกแยะได้ว่าใครเป็นใครคนไหนคือพระพุทธเจ้าเพราะทุกคนต่างนั่งในระดับเดียวกันทั้งหมดแต่สำหรับผม กลับเห็นอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่ผู้คนเหล่านั้นต่างแสดงความเห็นและพูดคุยกันถึงการปรากฏตัวของอาชิตะทำไมผมจึงเห็นไม่เหมือนกับที่อาชิตะเห็นล่ะครับผมถามท่านโพเชเธอจำไม่ได้หรือว่าขณะนี้เธอกำลังอยู่ในสภาวะของจิตการที่เธอมองเห็นภาพหรือได้ยินเสียงของจิตก็ไม่ใช่เรื่องแปลกท่านโพเชตอบอ๋อจำได้ครับนี่คือภาพที่จิตเขาคุยกันใช่ไหมครับผมตอบใช่แล้วท่านโพเชตอบ เรากำลังรอเธออยู่นะอาชิตะเสียงหนึ่งที่ดังคุ้นหูก้องขึ้นมาพร้อมกับรู้สึกถึงภาพของพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นตรงหน้าราวกับว่าพระองค์กำลังตรัสอยู่ใกล้ๆขอรับพระองค์รอข้า ด้วยเรื่องอันใดหรือขอรับเสียงของอาชิตะตอบ ท่านโพเชครับอาชิตะก็เห็นและได้ยินทางจิตแบบเดียวกับที่ผมกำลังเห็นด้วยหรือครับผมตั้งคำถามกับท่านโพเช ทุกคนที่เข้าถึงสภาวะปัญญาของจิตวิญญาณได้แล้วแต่ละคนจะมีทักษะพิเศษอย่างน้อยหนึ่งอย่างเช่นบางคนสามารถท่องเที่ยวด้วยจิตบางคนมีหูทิพย์ตาทิพย์สามารถรับรู้สิ่งต่างๆที่ปกติตาเนื้อหูเนื้อนั้นไม่สามารถรับรู้ได้บางคนระลึกชาติได้บางคนรู้ใจคนและสามารถกำหนดใจคนได้บางคนแสดงปาฏิหาริย์ได้ซึ่งทั้งหมดมันคือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการมีทักษะพื้นฐานของผู้ที่เข้าถึงการเป็นพุทธะหรือเข้าถึงปัญญาญาณแล้ว ซึ่งมันเป็นสภาวะที่เกิดจากความรู้สึกที่ละเอียดคล้ายกับคนที่ดาวถึงล่าที่คุยกันด้วยความรู้สึกหรือด้วยจิตการประชุมกันในวันนี้ ทุกคนจึงใช้วิธีคุยกันด้วยภาษากายผสมภาษาจิตหมายความว่าขณะที่เขาพูดด้วยการออกเสียงหากเป็นกายภาพอย่างเดียวจะไม่สามารถได้ยินกันทั่วถึงแต่หากผสมด้วยภาษาจิตการรับรู้นั้นก็จะมีความแม่นยำมากที่สุดและไม่มีอุปสรรคด้านพื้นที่ไม่ว่าคนคนนั้นจะนั่งห่างจากวงสนทนาแค่ไหนทุกคนก็จะรู้สึกเหมือนได้คุยกันอยู่ใกล้ๆโดยพวกเขาจะใช้วิธีนั่งในท่าที่สบายลดการสัมผัสรับรู้ทางกายลงและพวกเขาทั้งหมดก็เข้าสู่วงสนทนากันด้วยจิตท่านโพเชตอบว้าวมีการประชุมทางจิตแบบนี้ด้วยแปลกดีนะครับผมพูด มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยสำหรับผู้ที่มีความละเอียดทางจิตหรือสามารถจับความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นได้ซึ่งรูปแบบของมันจะปรากฏเป็นคลื่นการรับรู้อีกรูปแบบหนึ่งที่บางเบากว่าคลื่นการรับรู้ทางกายหลายสิบเท่าซึ่งเป็นช่องทางการรับรู้ที่มนุษย์ทั่วๆไปไม่รู้จัก แต่สำหรับคนที่มีความละเอียดทางจิตแล้วมันจะชัดเจนมากกว่าทางกายท่านโพเชอธิบาย ที่พวกเรารอท่านเพราะ พระพุทธองค์บอกว่ายังไม่แจ้งอะไรตราบใดที่ไม่ครบองค์ประชุมซึ่งพวกเราก็ถามพระองค์ว่ากี่คนถึงจะเรียกว่าครบทั้งๆที่พวกเรามากันกว่าพันคนแล้วพระองค์ก็ยังบอกว่าไม่ครบอีกเสียงของนางวิสาขาปรากฏขึ้นในความคิด ใช่แต่พอท่านเดินทางมาถึงพระองค์ก็บอกว่าครบแล้วจะไม่ให้พวกเราคิดได้อย่างไรว่าพระองค์กำลังรอท่านอยู่เสียงของพระนางมาริกาปรากฏขึ้นพร้อมใบหน้าของเธอ ใช่ฉันเห็นด้วยพระองค์รอท่านอยู่อย่างแน่นอนเสียงของผู้คนที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันท่านโพเชครับบุคคลที่ปรากฏอยู่นี้คือบุคคลที่อาชิตะใกล้ชิดและรู้จักเกือบทั้งหมดเลยนี่ครับไม่ว่าจะเป็นนางวิสาขานางมาริกานางประชาบดีเขมาเถรีภิกขุที่เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้ารวมถึงบุคคลใกล้ชิดอื่นๆเช่นพระเจ้าประเสนที่โกศลและภรรยาของอาชิตะครั้งที่เคยเป็นพราหมณ์ปุโรหิตซึ่งบัดนี้มาบวชเป็นภิกษุณีด้วยเรื่องนี้มันมีความหมายอย่างไรครับผมถามแทรกขึ้นจากการรับรู้ของอาชิตะในเวลานี้ ทุกคนในที่นี้คือผู้ที่ใกล้ชิดเธอและเป็นผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นหลายคนตั้งใจเดินทางมาหาพระองค์จากแดนไกลด้วยญาณหยั่งรู้ว่าจะต้องมีเรื่องพิเศษเกิดขึ้นในวันนี้พระพุทธเจ้าอธิบายพวกเขาเป็นใครกันบ้างครับผมถามถ้าฉันเอ่ยชื่อเธอก็จะรู้จักพวกเขาหมดทุกคนชื่อของพวกเขาได้ปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์ที่เธอได้รู้จักมาตลอดแต่มีอยู่คนหนึ่งที่ขณะนี้เหลือแต่จิตซึ่งตอนนั้นเขาไม่มีสภาพเป็นร่างกายแบบมนุษย์แล้วดังนั้นการประชุมวันนี้จึงมีคนตัวจริงๆเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คนเท่านั้นเขาอธิบายหมายความว่าเขาเป็นเทพอย่างนั้นหรือครับผมถามไม่ใช่เทพแต่เป็นวิญญาณเขาตอบวิญญาณของใครหรือครับผมถามคนคนนี้เธอจะรู้จักเขาในชื่อว่าโมคคัลลานะเขาเปรียบเสมือนเป็น มือขวาของพระพุทธเจ้าเลยเพราะเมื่อเขาเข้าถึงการเป็นพุทธะได้แล้วทักษะพิเศษของจิตวิญญาณของเขาก็ถูกนำมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพดวงจิตเดิมของเขามีทักษะพิเศษที่สามารถแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ซึ่งเป็นทักษะที่เขาสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติประกอบกับดวงจิตเดิมของเขาเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถชี้ข้อธรรมยากๆให้ผู้คนได้ประจักษ์ผ่านการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวด้วยการตั้งคำถามและชี้ชวนให้หาคำตอบด้วยตนเองบางครั้งเป็นคำถามที่กระแทกใจสามารถกระเทาะเปลือกความยึดถือกับสิ่งที่เคยชินหรือจากจิตที่คิดแบบมนุษย์สามารถทำลายกรอบความเชื่อเดิมๆจนทำให้คนนั้นเข้าถึงการเป็นพุทธะได้อย่างเฉียบพลันวิธีการนี้ปัจจุบันพวกเธอเรียกกันว่าวชิระหรือเซนซึ่งเขาได้ไปตั้งสำนักทางตอนเหนือของประเทศไทยซึ่งมีภูมิภาคเป็นภูเขาสูงและเขาได้ส่งลูกศิษย์ที่ไว้ใจหลายร้อยคนให้ออกเดินทางไปเผยแผ่ยังดินแดนอันไกลโพ้นหรือประเทศจีนในปัจจุบันเขาจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้วางรากฐานแนวคิดพุทธะแบบวชิรญาณหรือแบบเซนให้แก่ภูมิภาคแถบนี้ผู้คนจึงยกย่องให้ท่านโมคคัลลานะนี้เป็นปรมาจารย์แห่งการเข้าถึงพุทธะแบบเฉียบพลันท่านโพเชอธิบายท่านโมคคัลลานะเองหรือครับที่เป็นต้นกำเนิดพุทธแบบเซนและทำไมไม่มีชื่อของท่านในประวัติศาสตร์ของเซนเลยล่ะครับผมถามไม่มีหรอกเพราะวิธีการของเขาไม่ให้ยึดถือในตัวบุคคลประกอบกับเขามีชีวิตสั้นเพราะท่านโมคคัลลานะเสียชีวิตก่อนพระพุทธเจ้า แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆ เขากลับสร้างบุคคลที่เข้าถึงการเป็นพุทธะแบบเฉียบพลันนี้ได้อย่างมากมาย ซึ่งบุคคลเหล่านั้นได้กระจายตัวไปทางทิศตะวันออกและขึ้นไปทางเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของประเทศเวียดนาม จีน ไต้หวัน เกาหลี และญี่ปุ่นในปัจจุบัน ซึ่งศิษย์ของท่านโมคคัลลานะทุกคนล้วนเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในเวลาต่อมา และเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเชี่ยวชาญศาสตร์แห่งเซน ทำไมท่านโมคคัลลานะถึงเสียชีวิตก่อนพระพุทธเจ้าล่ะครับ ท่านแก่กว่าหรืออย่างไรครับ เขาไม่ได้แก่กว่า แต่ถูกลอบทำร้าย เนื่องจากมีเหล่าพราหมณ์ที่เล็งเห็นว่าท่านโมคคัลลานะคือผู้ที่ทำให้ผู้คนเป็นอิสระจากการถูกครอบงำด้วยความกลัว ซึ่งเป็นวิธีการของพราหมณ์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย และแน่นอนมันคือการขัดผลประโยชน์ของสถาบันพราหมณ์ พวกเขาจึงส่งคนมาลอบสังหาร แต่ด้วยทักษะพิเศษของท่านโมคคัลลานะที่สามารถดลใจให้เกิดสถานการณ์ต่างๆ อย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้โจรรับจ้างเหล่านั้นเกิดความเกรงกลัว และไม่สามารถลอบทำร้ายท่านได้ แล้วทำไมท่านถึงตายล่ะครับ ผมถาม ผู้ประสงค์ร้ายยังไม่ลดละความพยายาม พวกเขาก็ส่งโจรมาทำร้ายอยู่เรื่อยๆเป็นครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า จนในที่สุดท่านโมคคัลลานะเล็งเห็นว่าป่วยการจะหลีกเลี่ยง เพราะนี่คือพันธสัญญาเดิมที่เคยผูกมัดกันมาตั้งแต่อดีต ถึงอย่างไรท่านก็ต้องได้รับผลนั้น จึงยอมจำนนต่อคู่กรณี เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ท่านบาดเจ็บสาหัส หากเป็นบุคคลธรรมดาก็ตายสถานเดียว แต่ด้วยฤทธิ์ที่ท่านมีจึงสามารถประคองและฟื้นฟูตนเองให้พอมีชีวิตอยู่ได้ จากนั้นก็มุ่งหน้าเดินทางกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่เนื่องจากท่านบาดเจ็บหนัก ประกอบกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เมื่อไปถึงได้ไม่นาน ก็สิ้นลมหายใจต่อหน้าพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะมีการประชุมกันนี้เพียงไม่กี่เดือน ดังนั้นวันนี้ท่านโมคคัลลานะจึงเป็นคนเดียวที่เหลือแต่จิต ท่านโพเชอธิบาย เมื่อพูดถึงดินแดนอันไกลโพ้นหรือประเทศจีนในปัจจุบันยังมีบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคน ถ้าไม่พูดถึงคนคนนี้ก็คงจะไม่ได้ เพราะเป็นผู้ที่มีบทบาทเผยแผ่การเป็นพุทธะได้อย่างกว้างขวาง ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบเป็นขนาดของพื้นที่แล้วก็กินพื้นที่มากกว่าพุทธเจ้าหลายสิบเท่าเลย เขาเป็นใครหรือครับ ผมถาม ก่อนหน้าที่เขาจะออกเดินทางเผยแพร่การเป็นพุทธะยังดินแดนอันไกลโพ้นตอนที่เขายังพำนักอยู่กับพระพุทธเจ้า เขาเป็นชายหนุ่มรูปงามผิวขาวผุดผ่องท่าทางสง่างาม จนบางครั้งผู้คนเข้าใจผิดคิดว่าเขาคือพระพุทธเจ้า เวลาไปไหนจะมีผู้คนห้อมล้อมจำนวนมากโดยเฉพาะสาวๆและโยมอุปถากที่เป็นสตรี นอกจากจะเป็นคนหล่อพูดจาไพเราะอารมณ์ดีแล้วตัวเขายังมีทักษะในการอธิบายการเป็นพุทธะได้กระชับเข้าใจง่าย เหมาะกับประชาชนทั่วไป ซึ่งผิดกับการอธิบายของพระพุทธเจ้าที่มักอธิบายที่มาที่ไปอย่างเป็นเหตุเป็นผลโดยละเอียด ซึ่งจะเหมาะกับผู้ที่ร่ำเรียนมามาก และกำลังแสวงหาความลึกซึ้งทางด้านจิตวิญญาณ เนื่องจากความหล่อของเขาจึงเป็นแรงดึงดูดให้สาวๆเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่มาด้วยความปรารถนาอื่นที่ไม่ใช่ต้องการสนทนาธรรม บางคนมาเฝ้าทุกวันเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ คอยสังเกตคนที่มีทีท่าว่าจะมาชอบเขาเหมือนกัน หล่อนก็จะหาทางกีดกัน บางครั้งมีการพูดจาส่อเสียด จนเกิดการทะเลาะวิวาท เกิดการอิจฉาริษยา เวลาที่เขาพูดถึงใคร คนใดคนหนึ่งมากเกินไปจนทำให้บรรยากาศในที่พำนักของเขาไม่มีความสงบสุขเรื่องนี้จึงทำให้เขาตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างโดยไปขออนุญาตจากพระพุทธเจ้าว่านับจากนี้เขาจะขอกินอาหารมากๆเพื่อให้อ้วนเพราะกฎเรื่องการบริโภคอาหารพระพุทธเจ้าเคยตั้งไว้ว่าภิกษุควรกินแต่พอดีไม่ควรกินมากเกินไปเขาใช้เวลาเกือบสองปีจากร่างกายที่ผอมเพรียวหุ่นดีกลายเป็นคนอ้วนพุงพลุ้ยจากรูปหน้าเรียวงามกลายเป็นคนแก้มยุ้ยหน้ากลมคอตันเขาคือใครชื่ออะไรครับผมถามเธอจะรู้จักเขาในชื่อว่าพระกัจจายนะแต่คนทั่วไปในภูมิภาคจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งเป็นดินแดนที่เขาเดินทางไปนั้นจะเรียกเขาว่าสังกัจจายซึ่งเป็นภาพของพระอ้วนหน้าตาอิ่มเอิบอารมณ์ดีและเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เขาตอบอ้ออ้อพระสังกัจจายนั่นเองผมเคยเห็นภาพของท่านมาตั้งแต่เด็กๆที่แท้คือพระสังกัจจายหนึ่งในอัครสาวกนี่เองผมแสดงความเห็น หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้เปิดรับอาสาสมัครในวันนี้ไปแล้วทุกคนต่างออกเดินทางไปยังภูมิภาคต่างๆเพื่อเผยแผ่แนวคิดการเป็นพุทธะหนึ่งในนั้นคือพระสังกัจจายที่เดินทางไปยังประเทศจีนและคำที่เธอมักได้ยินจนติดปากจากพระสังกัจจายก็คือคำว่าอามิตาพุทธซึ่งเป็นคำที่มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของเขาและของเธอท่านโพเชขยายความอะไรคือมิตาพุทธครับผมเคยได้ยินคำนี้เสมอตอนดูหนังจีนกำลังภายในหลวงจีนมักจะพูดกันในทุกๆอิริยาบถที่เขาจะทำผมถาม คำนี้มาจากภาษาบาลีที่เธอใช้กันคืออมิตาพุทธ อมิตาพระพุทธ หรือพูดสั้นๆว่าอามิตาภะ นั่นสิครับผมได้ยินบ่อยมากผมย้ำ ไม่แปลกที่เธอได้ยินมันบ่อยเพราะพระสังกัจจายได้ตั้งใจกำหนดให้ทุกคนเป็นศิษย์พูดคำนี้จนติดปากเพื่อสืบทอดคำนี้ให้ยาวนานที่สุดจนมันมาถึงหูของเธอในปัจจุบันเขาตอบแสดงว่ามันต้องมีความหมายอะไรที่พิเศษใช่ไหมครับผมถามแน่นอนที่สุดพิเศษมากด้วยละหากเธอพิจารณาความหมายจากรากศัพท์ในภาษาบาลีมิตะแปลว่าสิ่งที่นับได้หากเติมอลงไปข้างหน้าจะอ่านว่าอะมิตะซึ่งแปลว่านับไม่ได้หรือไม่มีประมาณตัวถัดมาคือพระมาจากคำว่าอาภาซึ่งถูกทอนรูปลดเสียงเมื่อนำมาสมาสกับคำอื่นเรียกว่าอาภาแปลว่าแสงสว่างหรือความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองงดงามอุดมสมบูรณ์โดยที่ชาวจีนเข้าใจว่านี่คือความหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์เมื่อเทียบกับลักษณะภายนอกของพระสังกัจจายและคำสุดท้ายคือคำว่าพุทธะที่แปลว่าการเป็นหนึ่งเดียวกับจิตพุทธะหรือจิตพระเจ้าอันเป็นสภาวะปลายทางที่จิตวิญญาณทุกดวงในจักรวาลจะต้องไปให้ถึงซึ่งฉันคิดว่าพวกเธอเข้าใจความหมายกันดีอยู่แล้ว หากรวบคำเหล่านี้เป็นคำเดียวจะหมายความว่าจิตแห่งพุทธะที่สว่างไสวในตัวผู้คนอย่างมากมายไม่มีประมาณและนี่คือคำที่พระพุทธเจ้าบอกให้ทุกคนจดจำไว้เพื่อวันหนึ่งเธอและเพื่อนๆของเธอเมื่อมาได้ยินคำนี้ก็จะสามารถระลึกขึ้นได้ว่าพวกเธอมีภารกิจอะไรโดยใช้คำนี้ในการบริกรรมอย่างสม่ำเสมอและย้ำให้ทุกคนเป็นคำบริกรรมต่อๆกันจนในที่สุดคำคำนี้ก็ได้เดินทางมาถึงหูเธอโดยวัตถุประสงค์หลักของการบริกรรมในเวลานั้นคือเพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนรู้ว่าวันหนึ่งโลกจะเข้าสู่ยุคที่มีภาวะเป็นดังเช่นคำคำนี้ซึ่งจะเป็นยุคที่มนุษย์ทุกคนบนโลกจะพบแสงสว่างเพราะพุทธะในตัวเองไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงคนยากจนคนร่ำรวยทุกคนจะมีจิตที่เป็นพุทธะเหมือนกันหมดมันคือยุคที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตของเธอหรือที่เรียกว่ายุคศิวิไลยุคทองยุคยูโทเปียหรือยุคพระศรีอาน ตามแต่ละพื้นที่จะเรียกกัน ซึ่งทั้งหมดล้วนหมายถึงช่วงเวลาเดียวกัน ท่านโพเชครับ ท่านบอกได้ไหมครับ ว่าผมและเพื่อนของผมต้องใช้วิธีไหนที่จะทำให้โลกเข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้ ผมถามแทรก เพราะเริ่มคิดว่ามันต้องยาก ได้สิ นี่คือวิธีการที่พระพุทธเจ้า ตัวเธอและเพื่อนๆของเธอเป็นผู้กำหนดขึ้นมาร่วมกันในวันนั้น สิ่งแรกที่กำหนดไว้คือ พวกเธอต้องตามหากันให้เจอก่อน ซึ่งช่วงเวลาหลังจากที่ประชุมกันเสร็จ มันเปรียบเสมือนเป็นการปล่อยกองเรือออกสู่แม่น้ำและมหาสมุทร ซึ่งแน่นอนช่วงเวลากว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อนนั้น พระพุทธเจ้ามีความประสงค์ที่จะเผยแผ่หลักการการเป็นพุทธะจากภายในให้กว้างไกลที่สุด ดังนั้นดวงจิตของเธอและเพื่อนๆของเธอ บางคนจะต้องเดินทางไปประจำยังพื้นที่ที่ห่างไกล บางคนห่างไกลถึงตะวันออกกลางและทวีปยุโรป แต่เมื่อพวกเขาผ่านการตายแล้วเกิดหลายสิบภพชาติ ซึ่งบางดวงจิตอาจจะไปประจำอยู่กับชนชาติที่แตกต่างนั้นตราบถึงปัจจุบัน เมื่อมองจากรูปกายภายนอก พวกเขาได้กลายเป็นคนเชื้อชาติอื่น ที่มีความเชื่อ ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของชนชาตินั้นๆไปอย่างเต็มตัวแล้ว ซึ่งเมื่อเขาตายไปและกลับมาเกิดใหม่ในชนชาตินั้นๆ เขาก็ได้นำแนวความคิดที่เป็นองค์ความรู้นี้มาถ่ายทอดภายใต้ภาษาของชนชาตินั้น ผลลัพธ์ที่ได้จึงปรากฏเป็นศาสนาของท้องถิ่นนั้นๆ ท่านโพเชขยายความ ดังนั้นการที่พวกเธอจะหากันให้เจอในช่วงต้นอาจจะยากสักหน่อย เพราะทุกคนต่างกระจัดกระจายไปทั่วโลก เธอจะต้องมองข้ามเรื่องของภาษา ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม และความเชื่อไปให้ได้ โดยเธอจะต้องเป็นคนเริ่มต้นประกาศตามหา ซึ่งวิธีการประกาศนั้น เธอจะต้องบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ เผยแผ่ไปสู่สาธารณะให้กว้างไกลที่สุด ซึ่งรูปแบบของการบอกเล่านั้น เธอจะต้องทำออกมาเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้เกิดการรับรู้ด้วยจิตวิญญาณภายใน อาจจะเป็นวรรณกรรม นวนิยาย บทกวี บทภาพยนตร์ หรืออะไรก็ตามที่สามารถเข้าถึงผู้คนให้มากที่สุด และเมื่อไหร่ที่มันไปถึงหูเพื่อนของเธอ เขาจะได้รู้เองว่านี่คือจดหมาย เรียกให้เขากลับไปทำภารกิจร่วมกัน ประการที่สอง เนื่องจากภารกิจนี้เป็นภารกิจระดับจักรวาล ในระหว่างที่พวกเธอรอที่จะมาเกิดในภพชาตินี้พร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องผ่านประสบการณ์การเกิดเป็นบุคคลสำคัญ บุคคลที่มีทักษะด้านต่างๆ เป็นบุคคลที่สร้างปรากฏการณ์พิเศษให้เกิดขึ้นบนโลก จนเขาเหล่านั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นศาสดา เป็นเทพเจ้า เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือเป็นบิดาในศาสตร์นั้นๆ ดังนั้นภพชาติปัจจุบันของพวกเธอจึงอุดมไปด้วยพรสวรรค์ที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ และเมื่อทุกคนได้เห็นจดหมายเชิญจากเรื่องราวที่เธอบอกเล่าออกไป พวกเขาจะเดินทางมาพบเธอ เขาจะรู้และนำทักษะเหล่านั้นมาประสานกับเธอจนเกิดเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่สามารถสร้างสรรค์โลกให้เข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้อย่างแน่นอน รวมถึงพระสังกัจจายด้วยใช่ไหมครับ ผมถามใช่ พระสังกัจจายรู้และเห็นภาพนี้เป็นอย่างดี เขาจึงนำคำว่าอมิตาพุทธมาเป็นการบริกรรมให้เห็นเป็นมโนภาพที่ชัดเจน เพื่อย้ำเตือนให้ทุกคนบนโลกรับรู้ถึงการปรากฏตัวของคนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน หรือรอที่จะได้เจอกับมหาโพธิสัตว์พันมือ ที่จะมาเกิดในยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ซึ่งเขาก็คือหนึ่งในพระโพธิสัตว์นั้นแสดงว่าพระสังฆจายก็กลับมาเกิดใหม่ในภพชาตินี้และจะได้มาเจอกับผมใช่ไหมครับผมถามใช่แล้วแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาเคยเป็นใครครับผมถามต่อเมื่อถึงเวลานั้นเธอจะรู้ได้เองมันมีบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกถึงความเป็นเพื่อนที่รอการกลับมาเจอกันอีกครั้งที่เขาไม่ใช่แค่รอการกลับชาติมาเกิดในภพชาติปัจจุบันเท่านั้นเขามาเกิดก่อนหน้านั้นแล้วหลายสิบชาติหนึ่งในภพชาติที่เขาตั้งใจมาเกิดคือราวเก้าร้อยปีหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเขาได้มาเกิดเป็นหลวงจีนคนหนึ่งที่เจอบันทึกฉบับหนึ่งโดยบังเอิญและเขาเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาดจนต้องอ่านบันทึกฉบับนั้นอย่างละเอียดในที่สุดเขาก็ออกเดินทางตามรอยเพื่อย้อนกลับมาสำรวจดินแดนต้นกำเนิดของตนเองตามบันทึกที่เขาเป็นคนเขียนทิ้งเอาไว้ซึ่งเวลานั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือบันทึกที่เขาหรือพระสังกัจจายเขียนเอาไว้ให้กับตนเองเธอจะรู้จักเขาดีในชื่อว่าหลวงจีนเหียนจัง ผมไม่เห็นรู้จักเลยครับใครคือหลวงจีนเหียนจังผมถาม เหียนจังหรือพระถังซัมจั๋งคือคนคนเดียวกันเขาตอบพระถังซัมจั๋งในหนังเรื่องไซอิ๋วเหรอครับผมคิดว่าเป็นแค่นิยายที่แต่งขึ้นซะอีกผมพูดนิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นจากบันทึกของหลวงจีนคนนี้โดยภารกิจการเดินทางมาครั้งนี้ปรากฏการแรกคือเขาต้องการมาสำรวจให้เห็นกับตาว่าดินแดนต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหนบ้างซึ่งเขาได้เดินทางมาตามลายแทงเก่าแก่ที่ตัวเขาเองตอนที่เป็นพระสังกัจจายเขียนทิ้งเอาไว้ว่าสถานที่สำคัญสำคัญอยู่ที่แคว้นไหนเมืองอะไรเช่นสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่ปฐมเทศนาสถานที่ปรินิพพานวัดเวฬุวันวัดเชตวันกรุงสาวัตถีกรุงกบิลพัสและถือโอกาสมาศึกษาธรรมะจากต้นกำเนิดที่มหาวิทยาลัยนาลันทาอยู่หลายปีซึ่งการมาของเขาก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากชาวบ้านโดยเฉพาะจากเจ้าเมืองต่างๆที่เห็นว่าพุทธศาสนาเผยแผ่ไปไกลจนถึงจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งตอนหลังพวกเขาก็ได้มอบพระไตรปิฎกที่เป็นของล้ำค่าที่สุดให้กับหลวงจีนเหียนจังเพื่อนำไปแปลเป็นภาษาจีนและเป็นการตอบแทนให้กับจักรพรรดิที่สนับสนุนการเดินทางของหลวงจีนถ้าอย่างนั้นสถานที่ต่างๆที่พระถังซัมจั๋งเดินทางไปสำรวจก็คือประเทศไทยใช่ไหมครับผมถามแน่นอนอยู่แล้วเพราะทุกๆที่ที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าล้วนอยู่ในประเทศไทยเขาตอบและอภินิหารต่างๆของไซอิ๋วที่เขาต้องเผชิญระหว่างทางก็จริงด้วยอย่างนั้นหรือครับผมถามเธอมีความเห็นอย่างไรบ้างล่ะท่านโพเชถามกลับอืมพอให้คิดว่ามันคือเรื่องจริงก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะมันมหัศจรรย์เกินไปครับผมตอบเอาเป็นว่าบุคคลเหล่านั้นมีอยู่จริงมีบุคลิกภาพอย่างนั้นจริงๆเช่นซุนหงอคงก็เป็นนักรบที่มีวิทยายุทธเก่งกาจ เป็นคนมุทะลุดุดันอยู่ไม่สุขฉลาดเป็นตัวของตัวเองไม่เชื่อใครง่ายๆส่วนตือป้อยก่ายก็เป็นนักรบที่มีความแข็งแรงตัวอ้วนใหญ่กินจุเจ้าเล่ห์ฉลาดแถมแกมโกงเจ้าชู้และสัวเจียงก็เป็นนักรบที่มีวิทยายุทธเก่งกาจไม่แพ้กันแต่เป็นคนซื่อๆเงียบๆมีอุปนิสัยรักสันโดษแต่ทั้งหมดเป็นคนดีได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิให้มาคุ้มครองการเดินทางของหลวงจีนเหียนจังและคนสุดท้ายบุคลิกภาพที่แท้จริงของหลวงจีนเหียนจังคือเป็นบุรุษรูปงามหน้าตาหล่อมีเสน่ห์ไปทางไหนก็จะมีแต่คนห้อมล้อมตามรหัสเดิมของพระสังกัจจายในอดีตส่วนเรื่องราวของอภินิหารต่างๆนั้นถึงแม้มันจะเกินจริงแต่ ฉันกลับเห็นว่ามีประโยชน์และการที่นักวรรณกรรมแต่งแต้มเรื่องราวให้มีสีสันใส่ความสนุกตื่นเต้นมหัศจรรย์เพื่อสร้างความน่าสนใจและได้รับการพูดถึงอยู่เสมอเพราะคนส่วนใหญ่ชอบอภินิหารหากเขียนเป็นบันทึกประวัติศาสตร์แบบทั่วไปคงจะมีผู้ที่ใฝ่รู้อยู่ไม่กี่คนที่สนใจอ่านและเมื่อกาลเวลาผ่านไปนานเข้ามันก็อาจจะนอนนิ่งอยู่ในหอสมุด โดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องนี้อีกเลยซึ่งก็เท่ากับข้อมูลนั้นหายสาบสูญไปเพราะไม่มีใครรับรู้แต่เธอก็ต้องรู้จักที่จะแยกแยะว่าสิ่งใดจริงสิ่งใดเป็นสีสันสิ่งใดเป็นเนื้อหาสาระสิ่งใดเป็นกระบวนการการกระตุ้นให้เกิดการรับรู้เขาเสริม ท่านครับผมขอกลับมาที่สถานการณ์ที่ผมกำลังรับรู้อยู่ในขณะนี้ก่อนนะครับแสดงว่าการเป็นพระอรหันต์ของผู้ที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้มีความหมายว่าทุกคนจะนำทักษะพิเศษที่ตนเองมีอยู่นั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนได้อย่างนั้นใช่ไหมครับผมถาม แล้วเธอคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมล่ะในการประชุมครั้งนี้ถึงแม้จะมีผู้ที่เป็นนักบวชรวมอยู่ด้วยแต่ก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยเมื่อเทียบกับคนส่วนใหญ่ที่เป็นฆราวาสโดยเฉพาะฆราวาสที่เป็นผู้หญิงซึ่งล้วนแล้วแต่มีความสำคัญในภารกิจ ครั้งนี้ถึงแม้ว่าเวลานั้นพวกเธอจะยังไม่มีบทบาทจนมีชื่อปรากฏในหน้าประวัติศาสตร์เลยก็ตามดังนั้นคำว่าอรหันต์ในที่นี้จึงมีความหมายว่าผู้ที่รู้จักจิตพุทธะแล้วผู้ที่เป็นพุทธะแล้วและเป็นผู้ที่แสดงออกถึงการเป็นพุทธะแล้วโดยไม่จำกัดเพศวัยหรือสถานะท่านโพเชเริ่มขยายความตอนนั้นทำไมเหล่าสตรีถึงไม่มีบทบาทและพวกเธอเป็นใครกันบ้างครับผมถาม เคยเป็นใครนั้นไม่สำคัญเท่ากับพวกเธอจะมาเป็นใครเพราะเรื่องราวนับจากนี้จะไม่เหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตมันคือการนัดหมายที่จะมาเป็นมหาบุรุษจำนวนมากอีกทั้งส่วนใหญ่เป็นสตรีเสียด้วยเขาจะมาเพื่อปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระมาเพื่อสร้างปาฏิหาริย์และนี่คือเหตุผลว่าเรื่องราวการอุบัติขึ้นของพวกเขามักจะปรากฏอยู่ในตำนานของทุกๆชนชาติทั่วทุกมุมโลกมันคือปรากฏการณ์ที่จะมีมหาบุรุษเกิดขึ้นพร้อมกันเป็นพันๆคนซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นจากการตั้งเจตนารมณ์ร่วมกันในเวลานี้ท่านโพเชเสนอทำไมถึงต้องมีมหาบุรุษเกิดขึ้นพร้อมกันเป็นพันคนด้วยล่ะครับมันมีเหตุผลอะไรผมถาม เพราะโลกต้องมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่พลังงานมวลรวมของโลกและจักรวาลต้องยกระดับและมนุษย์ทั้งโลกต้องยกระดับไปพร้อมๆกับกายภาพของโลกดังนั้นทุกคนที่เคยตั้งเจตจำนงและวางแผนไว้ว่าจะมาทำเรื่องนี้ก็จะต้องมารวมตัวกันโดยเอาศักยภาพของตนเองที่สั่งสมมาใช้งานเรื่องนี้ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้ามากกว่า สองพัน ปีแล้วโดยบุคคลที่เป็นอิสระจากสนามพลังแม่เหล็กโลกได้แล้วจะมาพร้อมกับ ทักษะความสามารถพิเศษเฉพาะตัวซึ่งเปรียบเสมือนการใช้อาวุธประจำกายของแต่ละคนที่ไม่ซ้ำกันพวกเขาคือยอดมนุษย์ที่ใช้ชีวิตปะปนกับมนุษย์โลกเพื่อรอวันเวลาสำคัญซึ่งก็คือเวลาณปัจจุบันของเธอด้วยเหตุผลเดียวเพื่อกอบกู้สถานการณ์โลกไม่ใช่แค่ให้กลับคืนสู่ความปกติเท่านั้นแต่มาเพื่อสร้างสรรค์โลกใบนี้ให้กลายเป็นแดนสุขาวดีกลายเป็นโลกที่สอดคล้องกับระดับพลังงานใหม่ของมหาจักรวาล ที่ขณะนี้มันได้เคลื่อนตัวขึ้นสู่พื้นที่ใหม่ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งหนึ่งในมหาบุรุษเหล่านั้นก็คือเธอ ว้าว แต่ท่านครับ ผมสงสัยว่าถ้ามหาจักรวาลได้เดินทางเข้าสู่สนามพลังงานใหม่แล้ว ทำไมยังต้องมีบุคคลพวกนี้มาเกิดอีก ในเมื่อเดี๋ยวผู้คนทั้งโลกก็สามารถยกระดับไปตามพลังงานที่มันเปลี่ยนแปลงได้นี้เอง ผมถาม อย่างที่ฉันเคยบอกเธอไปแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้มันคือสภาวะที่หมิ่นเหม่หรือมีความเสี่ยงที่สุดเท่าที่เคยมีมา เปรียบเสมือนผู้คนทั้งโลกกำลังเดินทางมาถึงปากเหวลึก หากเขาเดินแบบปกติอย่างที่เคยเดินมา แม้เพียงแค่ก้าวเดียว เขาก็จะพลัดตกลงสู่เบื้องล่างในขณะเดียวกัน ไฟบรรลัยกัลป์ที่สามารถเผาผลาญทุกสรรพสิ่ง ก็กำลังลุกลามมาจากด้านหลัง จวนเจียนจะประชิดตัวอยู่แล้ว แต่พวกเขาก็เห็นว่ามีหน้าผาอีกฟากหนึ่ง ซึ่งหากรวบรวมความกล้า และนำศักยภาพที่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ออกมาใช้แล้ว กระโดดอย่างสุดแรง เขาก็สามารถข้ามไปสู่ดินแดนใหม่ที่มีความผาสุกนั้นได้อย่างปลอดภัย แต่ปัญหาคือ ขณะนี้มนุษย์เกือบทั้งหมดกำลังอยู่ในสภาพที่ผอมแห้งอ่อนล้าอิดโรยไร้เรี่ยวแรง หากปล่อยให้กระโดดไปจะมีเพียงมนุษย์ไม่กี่คนเท่านั้นที่รอด ขณะที่มีมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งจากทั้งหมด ซึ่งขณะนี้เขามีความสมบูรณ์แบบ เขามาพร้อมกับศักยภาพที่เต็มเปี่ยม ศักยภาพนั้นมากพอที่จะกระโดดข้ามได้อย่างสบายๆ แต่พวกเขายังไม่ตัดสินใจที่กระโดดข้ามไป เพราะเขารู้ดีว่าหากเขาข้ามไปแล้วคนที่เหลือก็จะไม่รอด พวกเขารอคอยที่จะสร้างปรากฏการณ์บางอย่าง และปรากฏการณ์ที่ว่านั้นคือปรากฏการณ์แห่งการนำพาผู้คนเกือบทั้งโลกให้ข้ามไปสู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยมหาบุรุษจำนวนนับพัน ในอดีตไม่เคยปรากฏเช่นนี้มาก่อน เพราะสถานการณ์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทุกยุคทุกสมัยมหาบุรุษจะมาเพื่อสั่งสอนให้ผู้คนสามารถ ค้นพบความสมบูรณ์แบบในตัวเอง ซึ่งเมื่อสอนให้เขาค้นพบได้แล้ว เขาก็จะเป็นผู้ที่มีความผาสุกนิรันดร์หรือพ้นจากทุกข์ภัยได้ ส่วนคนที่เหลือยังไม่สามารถค้นพบ ก็ยังพอมีเวลาที่จะเรียนรู้ต่อไปได้ แต่ขณะนี้ไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว โลกจำเป็นต้องยกระดับทั้งหมด ทั้งทางกายภาพและทางพลังงาน ดังนั้นมนุษย์ที่อยู่บนโลกทุกคนจำเป็นต้องยกระดับ ฉันขอย้ำว่ามนุษย์ทุกคนจริงๆ หากคนใดคนหนึ่งไม่สามารถจะยกระดับหรือไม่สามารถเปลี่ยนพลังงานของตนเองให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมใหม่ได้ คนเหล่านั้นจะมีทางเลือกแค่สองทางคือหนึ่งถูกลืม หรือสองถูกย้าย ซึ่งฉันคิดว่า หากมีคนที่รู้ว่าทั้งสองกรณีนี้เป็นอย่างไร เขาจะไม่ยอมให้ตนเองอยู่ในสภาพนั้นอย่างเด็ดขาด ทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ได้ล่ะครับ ผมว่ามนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวนะครับ ผมถาม จริงอยู่ที่มนุษย์มีความสามารถปรับตัว แต่ในกรณีนี้จะต่างจากสถานการณ์ปกติ มันมีเงื่อนไขทั้งด้านมาตรฐานและเวลา อย่างไรนะครับ เงื่อนไขด้านมาตรฐานและด้านเวลา ผมถามสมมุติว่าเธอมีนักเรียนชั้นประถมที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้วิธีการบวกลบคูณหาร ซึ่งเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานของวิชาคณิตศาสตร์อยู่หลายพันหลายหมื่นโรงเรียน และเธอจำเป็นต้องย้ายพวกเขาไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่สอนระดับปริญญาเอกทันที เธอคิดว่าพวกเขาจะสามารถนำความรู้ที่มีอยู่นั้นมาสร้างสรรค์สูตรคณิตศาสตร์ขั้นสูงในสถาบันแห่งใหม่นี้ได้หรือไม่ อืม คงต้องใช้เวลาพอสมควรครับ ผมทำท่าคิด นี่แหละคือข้อจำกัดด้านเวลา ถ้าหากเธอมีเวลาแค่เดือนเดียวที่จะสอนเด็กประถมเหล่านั้นให้เข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ขั้นสูงในระดับปริญญาเอกให้ได้ล่ะ เธอจะทำอย่างไร เขาถามต่อ โอ้ คงยากครับ ดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ผมตอบ ใช่และนี่คือเงื่อนไขด้านมาตรฐาน หากเป็นเรื่องการเรียนรู้จากภายนอก มันจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้เวลา เพราะมันมีการเรียงลำดับจากง่ายไปหายาก จนกว่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการการลำเลียงความรู้มาสู่การรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทางกายภาพ แต่ถ้าเป็นการเรียนรู้จากภายในนั้น จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันคือกระบวนการเรียนรู้ด้วยการรับรู้จากต้นกำเนิดองค์ความรู้ที่มันซุกซ่อนอยู่ภายในตนเองของทุกคน หรือที่เรียกว่าเรียนรู้จากภายใน และมันก็ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญใดๆเลย แค่รู้ว่าต้นกำเนิดขององค์ความรู้นั้นมีคุณสมบัติอะไร และจากนั้นก็แค่รู้สึกให้ได้อย่างแท้จริงว่าเขาเป็นคุณสมบัตินั้น กระบวนการรู้จึงบังเกิดขึ้นโดยไม่ต้องใช้เวลา ท่านอย่าบอกนะว่าคุณสมบัตินั้นคือความรัก ผมถาม แน่นอน เพราะความรักคือคุณสมบัติของต้นกำเนิดของดวงวิญญาณของเราทุกคน หรือคุณสมบัติของพระเจ้า มันคือคุณสมบัติพื้นฐานของต้นกำเนิดองค์ความรู้ หากใครก็ตามที่แสดงออกซึ่งความรักได้อย่างเต็มเปี่ยมและบริสุทธิ์ใจ เมื่อนั้นเขาจะได้เข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับองค์ความรู้สากล จากการแค่ระลึกให้ได้ว่าตนเองคือพุทธะ ตนเองคือพระเจ้า ซึ่งปัญหาถัดมาคือเธอจะทำให้คนทั้งโลกรู้เรื่องนี้ในเวลาอันสั้นได้อย่างไร ในอดีตอาจจะไม่สามารถทำได้ เพราะการจะทำให้ผู้คนทั่วทั้งโลกรับรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างทั่วถึงนั้น เขาก็ต้องออกเดินทางไปแนะนำสั่งสอนให้เกิดความเข้าใจผ่านการพูดคุย การฟังหรือการอ่าน และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสนใจฟัง เพราะขนาดพระพุทธเจ้าขณะที่ออกเดินทางไปสอนตามที่ต่างๆยังมีคนสนใจที่จะฟังเพียงน้อยนิด คนส่วนใหญ่ที่เขาไม่สนใจเพราะว่าเขามีเรื่องอื่นที่คิดว่าสำคัญกว่ารออยู่ อ้าวแล้วอย่างนี้ผมต้องทำอย่างไรครับ ผมถาม ขณะนี้โลกของเธอได้เข้าสู่ยุคที่เธอเรียกว่ายุคแห่งข้อมูลข่าวสารที่ไร้ขีดจำกัด ดังนั้นข้อจำกัดด้านระยะทางจึงหมดไป แต่อุปสรรคอีกด้านที่ยังมีอยู่ คือการทำให้ผู้คนทั้งโลกเกิดความสนใจใคร่รู้ ลำพังแค่วิธีการเผยแผ่ไปในช่องทางสื่อต่างๆอย่างกว้างขวางนั้น อาจจะไม่พอ เธอต้องใช้วิธีทำให้เขาปรารถนาที่จะรู้ และก็ไม่ใช่เพียงแค่อยากรู้เท่านั้น เขาต้องปรารถนาที่จะทำด้วย ซึ่งต่อจากนี้เธอจะต้องเป็นผู้กำหนดยุทธศาสตร์ให้เป็นระบบ เพื่อภารกิจนี้ของเธอจะได้ขยายผลกับคนทั้งโลกได้อย่างเป็นรูปธรรม โห ฟังดูซับซ้อนน่าดูเลยนะครับ แค่เรื่องกระบวนการทำให้เข้าถึงการรู้ภายในนั้น ผมก็ว่ายากอยู่แล้ว ยังต้องมียุทธศาสตร์เพื่อให้เกิดการรับรู้เป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วอีก ผมแสดงความเห็น ถูกต้อง และก็ไม่ใช่เรื่องการรับรู้อย่างเดียว แต่จะต้องมีกลไกให้เกิดการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนด้วย นี่เป็นโอกาสเดียวที่เธอทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ จากปัจจัยที่มีอยู่ในปัจจุบัน เขาพูด ทุกอย่างเป็นความรับผิดชอบของผมคนเดียวเลยหรือครับ ผมถาม เรื่องนี้ไม่ใช่วาระของเธอคนเดียวหรอก มันคือวาระของทั้งจักรวาล เพียงแต่มีเธอและเพื่อนๆของเธอเป็นผู้เริ่มต้นขับเคลื่อน และเรื่องต่างๆที่เธอบอกว่าซับซ้อนนั้น มันจะเกิดขึ้นได้จากทักษะเฉพาะตัวของเธอและเพื่อนๆของเธอ ฉันคิดว่าเธอไปดูเรื่องราวนับจากนี้กันต่อเถอะ ดีครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่า วันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมตอบรับ